ค่ะเอาแม่ปุ๊กเหรอคะ ค่ะโอนตังไปแล้วโอนตังไปให้แล้วนะคะ ค่ะโอนไปให้พันหนึ่ง อ๋อ แล้วแล้วแต่ค่ะแล้วแต่จะ
สวัสดีครับ
แล้วแต่แม่ปุ๊กอะค่ะว่าว่าเขา
อาบอน
อยากไปอะไรพิเศษอะไรอย่างเงี้ยก็เลี้ยงเขา
อาบอน อาบอนออกมา
ค่า
จะตายอยู่แล้วน่ะ
แบบว่าเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าให้พิเศษไปไปไปเป็นแบบว่าอะไรเงี้ยให้เขาพิเศษไปไปไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ตายแล้วเนี่ยดูดิ
แล้วแต่แม่ปุ๊กจะให้อะไรพิเศษแล้วกัน เนี่ยเมื่อกี้ไปจ่ายค่าห้องที่หอเขาอะค่าข้าวไปเลี้ยงเพื่อนอะ
อาบอนมานี่
แปดร้อยกว่าบาท เพราะว่า ใช่เพราะว่าสั่งข้าวที่ข้างล่างไปกินด้วยไง
เปลี่ยน ตัวช่วยมาละ
แล้วก็ยังไปยืมเคาน์เตอร์เขาอีกสองสามร้อย
ได้นี่เขาไม่มีรองเท้าจะเตะเลย
ประมาณห้าร้อย
อ้างไม่ได้เชิญ
ดูที่ดูดูดูความที่เขาไม่เคยคิดว่าเออมันมันหายากแค่ไหนเขาถึง
จะตายละ
เร็วเราจะแพ้แล้วเร็ว
แล้วตอนนี้เขาเข้าไปไหนนะ
เล่นหนักก็ได้ยิงยิงอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
ตาจะไหล
ใส่ของกรได้อยู่มั้ยหรือว่าใหญ่ไป
ใส่ไหมใส่ไหมอ่ะไม่เอาไม่ใส่
เออไม่รู้ว่าเขามันยังไม่ได้โทรหาเอิร์ธเลยว่าเขาไปเอาชุดนักเรียนมาหรือยังอะ
เข้าแล้ว
เดี๋ยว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 โทรหา
เอาไปตรงนู้นสิ
เพื่อนแล้วเดี๋ยวจะโทรหาเอิร์ธอีกทีนึงว่าเขาจะไปกี่โมง
บอย เข้าแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วสิบเอ็ดสิบเอ็ด ลูกผู้ชายลูกผู้ชายเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ยถ้าโหลนี่ครึ่งหนึ่งเลยนะพี่ ตามอีกไกลเลย โอ้โห
ไปเป็นโกก็ได้เหรอ
ฮะ เอาไปไล่ใส่ได้เนี่ย นั่นไงน้องเขามีมีเพื่อนอยู่เนี่ยไม่มีรองเท้าแหละคม
อยู่ไหนลูก อ๋อไม่ได้ไปอยู่บ้านเหรอ
หกแล้วนะกี่โมงแล้วฮะ
อ๋อแล้วน้องน้องแพทอันไปเอาชุดหรือยังลูก
โอ้จะหมดเวลาแล้วเนี่ย โหนี่เราก็ยืนระยะเอาเรื่องเหมือนกันแล้วเนี่ย
เอามาแล้ว
มิ้นมีลูกพี่แต่เข้ากันอ่ะ
น้องเอิร์ธเอิร์ธไปส่งเหรอ
ค่ะ
มีลูกพี่แต่เข้าไหม
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไม่รู้เหรอ
เนี่ย
มิ้นมิ้นเราถ่ายทีละสิบนาทีแล้วก็เบรกน้อง
พรุ่งนี้แล้วแล้วน้องจะ
ก็ใช่ค่ะสิบนาทีแล้วก็เบรก
ใช่ไหม เออเยี่ยม เดี๋ยวลง YouTube ได้วันนี้กิจเอาไปดูสามสิบนาที
เอาไปเช้าเลยใช่ไหม
ต้องไปตัดอีก
ดูท้ายลวด
อ๋อไปซ้อมแล้วก็แม่ก็รับไปรับไป
ไอ้เกตลูกที่เกตแต่เข้าลูกที่กูเตะเข้ามึงอย่าลบนะ เมียกูไม่ได้ถ่าย
เออมันไม่ต้องไปเช้าก็ได้เนาะใช่ไหมมันไปเที่ยงใช่ไหม
โอ้ดูท่า กอดจมเลยกู
อันนี้เหรออันนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอิร์ธโทรไปบอก
มัวแต่ขำ เออ
ที่ที่โรงเรียนหน่อยนะ
ไอ้ลูกเมื่อกี้เราเตะจริงๆนะฉวยไอ้นั่นน่ะ
บ้านอะไปรับประมาณ
เตะไม่จะไม่ได้เห็นตัวคนเตะ
เที่ยง เที่ยงน่าจะถึงแล้วมั้งเนาะ
แต่เห็นลูกเข้า
บ่ายโมง
พี่เกณฑ์ได้เปลี่ยนผมป่ะ
อ๋อไม่งั้นไม่งั้นก็เป็นบ่ายโมงไปเลยก็ได้งั้นอ่ะ เพราะว่าช่วงเช้าแม่มีธุระต้องเอาของไปส่งเขาอีก
จะสิบโมงแล้วพี่ ฮะเราต้องเล่นกี่โมงสิบโมงไม่ใช่เหรอ สิบโมงไม่เหรอ
เนาะ ไม่ไม่งั้นบอกน้องว่าตอนตอนสักเที่ยงเที่ยงให้แต่งตัวรอรอแล้วกันเนาะ
ยาวแล้ว
ครับเดี๋ยวเอิร์ธโทร
อะไร
เออแล้วไอไอตัวไอไอนั่นมันรู้จักเบอร์เอิร์ธไหม
น่าจะมีคนต่อมีคนต่อ แต่น่าจะมีคนต่อไม่คนเยอะ
ใครฟีฟ่ารู้จักเบอร์เอิร์ธไหม อ๋อเมื่อกี้มันโทรมา
เล่นทุกวันทุกวันเริ่มรู้สึกว่าแรงมันโอเค
มันโทรมาสองสามรอบแล้ว มันโทรมาสองสามรอบแล้วแล้วมันถามว่าชื่ออะไรเขาบอกว่าชื่อฟ้าแล้ว
ต่อไม่แข็งๆอ่ะเดี๋ยวเราไปแข่งด้วยกัน
น่าจะมันจะติดต่อแพทได้ยังไง
มีหลายคนน่าเล่นกันอยู่
แพทคงไม่ติดต่อเขาอยู่คนนั้นแล้วมั้ง
ลุยไหวไหมลุย ไปเปลี่ยนพี่ไหม ฮะไปเล่นไปก่อนเถอะ
ตลอด
เล่นไปก่อนเถอะ
ขอบคุณมากครับ เออเออ
ไม่ได้วิ่งไปไหนเนี่ยลุยดีเหนื่อย ไหวเปล่าไหวเปล่า โอ้โหไม่เข้า
เห็นไหม
เอาเอา
หลุยทุ่มเทหน่อยหลุย โอ้โหบอยเยี่ยมเลย
ทุ่มเทหน่อย
โหลโหลพอดีไปสิบสองแล้วน่ะ
พี่ปอนทุ่มเทหน่อย
ไปไหนละหลุยอะ
สสลบอยู่ข้างทางนู่นละ
เอาไปไหนละหลุยอะ
ปูนนั่งบนเหรอ
หลุยทุ่มเทหน่อยกองเชียร์เงียบเลยมา ใจโยนผ้าไหม โถ่เอ้ย
ทางไกลต่ออ้อปวดแขน
เอ้ยจะลงไปเลยหรอ เอาแล้วก็ได้กันไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ลงแล้วไม่ได้ นอนเล่น เอาแล้วเอาแล้ว เยี่ยมหลุยเยี่ยม อีกลูกแล้ว โอ้ยเกือบ วันนี้เกิดคนละลูกยาวได้ลูกนึงพี่ได้ลูกนึง โอ้หลุยได้ลูกนึงเนี่ยวันนี้ วันนี้แจกแต้มกันสนุกเลย ไปกิดจิ้มเลย โอ้ยกิดไม่เห็นนะโกอ่ะไม่มีแล้วน่ะ ประตูเห็นเห็นเลย โอ้ยเรียบร้อยแล้วเนี่ยเสร็จเขาแล้วเนี่ย เอ็มมาทีหลังอ่ะเหงื่อเหงื่อ มามาเปลี่ยนพี่เปลี่ยนพี่หลุยออกมา เขาแกล้งมาแล้วเนี่ยหลุยกระชากขึ้นหน้าเลย
เอาแล้วทำไมมันเยอะ
ได้อยู่ได้อยู่พี่เกณฑ์หน้ามีอ่ะ
แล้วมาเยอะขึ้นเนี่ย เมื่อกี้เห็นมีนิด
หลุยมีหลุยมีหลุยมียิง เยี่ยม โอ้โห
เกือบไปละ
ตาจะไหล เอาเฮ้ย ไม่ทันแล้ว
หน้าสวยหน้าสวย
ทุ่มเททุ่มเท เอาอยู่ของเราแล้วของเราแล้ว โอ้ย หลุยกดคะแนนเร็วๆ โอ้เจ็ดไว้เจ็ด เจ็ดหัวพอเหอะแบ่งกันคนละลูกพอดี
แน่เลยว่ะ พรุ่งนี้บ่ายสองเจอกัน
อ้าวบอยเข้าแล้วเหรอ
ยาวอ่ะหลักยาว เข้าหลังประตู
โหนำเข้ามาไหลเขาตามตลอดอ่ะไวอ่ะ ถ้าเล่นเงี้ยอีกสองปีอ่ะเอ็มไม่ไม่มาซ้อมเลยอ่ะโอ้ ไม่ได้แข่งเลยอ่ะ เสื้อใหม่กิ๊บเลยนะ ดูเสื้อเขาเนี่ยเขาไปหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะทำเสื้อใหม่ละเดี๋ยวทำเสื้อใหม่
ไปหมดแล้วเนี่ย ซักทีนึงอ่ะไปเลยอ่ะ
คิดไล่ได้คิดไล่ได้ เรียบร้อยแจกแต้ม เอ็มแยกดิเอ็มแยกดิโอ้เยี่ยม คล่องคล่องสองคนนี้คล่องมาก
มาจากไหนอะเพื่อนแสง
โอ้ ไปพอกลับบ้าน
เข้าไปเจอ
วันนี้ได้คนละลูก
เข้าไปเจอลูก
เพื่อนแสง
ไม่รู้ฮะใช่จะใช่
อะไรนะสิบเอ็ดแปดแล้วเหรอ
โอเคเลยนะโอเคเลย อีกสามลูกอีกสามลูก มาแล้วมาแล้วพังงาแล้ว โอ้โหเคลียร์อย่างนี้ไม่พูดกันเลย ลุยตะกี้ลูกตะกี้นี่ถ้าไม่รู้ใจนี่ประตูเลยนะเว้ย พูดไม่เข้าเลยนะเรียนแบบพี่เลยนะเอาเฮ้ยมีมีหน้ามีอีกลูก หมด หมด เอาได้อยู่ได้อยู่ บอลหน้าโกเลย ได้อยู่โอ้เยี่ยมเยี่ยม ไปขึ้นหน้าหมดแล้ว
พี่ปอนคะ
ค่ะ อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ ดีพี่ได้ตังค์แล้วเนี่ย
อ่า
ผมด้วยผมเนี่ยเนี่ย ผมไม่จ่ายค่าสนามเลย ช่วงนี้หลุยไม่กินเหล้าไหมไม่แล้วเนาะ
ไม่ค่ะ
เลิกเลยเหรอ
ไม่ไม่เลิกขาดนะแต่ว่านะ
กินน้อยลงใช่ไหม
เดี๋ยวนี่ก็มีต่ออีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหยอดไซยาไนด์ไม่กินบ้างแล้วกัน
เพื่อนมาจากพะเยา ฮะ ฮะ
แต่ก็จะไปกินกินต่ออยู่ไม่ต่อละ
ไปไปกินต่ออยู่เพราะว่าเพื่อนมาจากพะเยา
อ๋อ
แต่ว่านานๆเดี๋ยวนี้บุหรี่ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิม
แล้วบุหรี่ล่ะ ดูดูแล้ว
คือถ้าไป
แต่มันก็ลดลงแหละ
คือถ้าไปอยู่บ้านเมื่อไหร่ก็เยอะมากเหมือนเดิมอ่ะถ้ามาอยู่หอนี่โดนกำลัง
อ่าฮะ มันก็เลิกแล้วล่ะมันก็เริ่มจะเบื่อแล้วล่ะดูท่าแล้ว
เรา
มันเบื่อบุหรี่ได้มันจะเบื่อเราแล้วกัน เออ ยิงบอกเออ